สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดดอกหอมกุ้งสดใส่ไข่กันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นดอกหอมครับล้างทำความสะอาดหั่นเป็นท่อนๆเตรียมรอไว้เลยนะครับ กุ้งสดครับ แกะเปลือกผ่าหลัง หรือว่าจะใช้วิธีการดึงเส้นดำออกจากหลังนี้ก็ได้ครับ ผมจะไม่ได้ผ่าแต่ดึงเส้นดำแล้วนะ นี่ก็เตรียมรอไว้เลยครับ ไข่ไก่ครับวันนี้ผมใช้ทั้งหมด2ฟองนะ กระเทียมครับสับหยาบๆเสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ พอกระทะน้ำมันร้อนแล้วครับ ก็กระเทียมครับ เจียวแค่พอหอมครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดได้เลยครับ ผัดให้กุ้งโดนกับกระทะน้ำมันร้อนๆสักครู่เดียวครับ เราก็จะเคี่ยวไปข้างนึงครับ ตามด้วยไข่ไก่ครับ เราไม่ต้องผัดให้กุ้งสุกมากนะครับตอนแรก ว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลากว่าจะผัดเสร็จกุ้งจะสุกเกินไปครับ เดี๋ยวทานไม่อร่อย ใส่ไข่ไปแล้วก็ยีๆให้ ไข่เขาฟูดีเลยครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูกับข้าวทำทานได้ง่ายครับ เรียกว่า ใช้เวลาเตรียมแป๊บเดียวครับ ก็ได้ทานผัดดอกหอมอร่อยๆแล้วครับ ไข่สุกขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ผัดรวมกับกุ้งได้เลยครับ เสร็จแล้วเราเร่งไฟแรงขึ้นมานะครับ ตามด้วยดอกหอมได้เลยครับ แล้วก็ปรุงรสชาติครับ ซอสหอยนางรม รสชาตินี่ก็ปรุงได้ตามความชอบนะครับ ใครจะปรุงแค่ซีอิ๊วขาวอย่างผมก็ได้ครับ หรือว่าจะใส่เป็นผงปรุงรสเพิ่มก็ได้ครับ อันนี้ซีอิ๊วขาวนะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับเล็กน้อย พริกไทยป่นครับ แล้วก็เคล็ดลับครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ผัดให้เข้ากันดีก่อน ไฟแรงเลยนะครับตอนนี้ เสร็จแล้วเราปิดฝาครับ เทคนิคนี้จะช่วยทำให้ดอกหอมของเราสีเขียวสวยสดแล้วก็ยังกรอบอร่อยอยู่ครับ เราใช้เวลาผัดไม่นานเพราะว่าเราปิดฝาเพื่ออบไอน้ำให้ดอกหอมเขาสุกร้อนทั่วกันครับ อย่างรวดเร็ว เราก็จะได้ทานผัดดอกหอมที่กรอบอร่อยแล้วก็สีสวยครับ แล้วก็การที่เราปิดฝานะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องผัดไฟแรงมากครับ เพราะว่ากลิ่นของไอกระทะคั่วกระทะเงี้ยมันจะลอยอยู่ในกระทะครับ เราปิดฝาอบไว้ก็จะช่วยทำให้ผัดดอกหอมเราหอมกลิ่นคั่วกระทะไปในตัวด้วยครับ เทคนิคเลยนะครับ เรียกว่าทำอร่อยได้เหมือนร้านอาหารเลยครับแต่ว่าทำเตาบ้านง่ายๆเลยครับ พอสังเกตว่าดอกหอมเริ่มร้อนทั่วกันอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับเปิดฝาได้เลย เร่งไฟแดงครับ ผัดต่ออีกครู่เดียวครับ ครับ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ โอเคเลยอร่อยมาก ทุกอย่างสุกดีแล้วก็ใช้ได้ครับปิดเตาได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดดอกหอมกุ้งสดใส่ไข่ครับดูสิ สีสันสวยงามครับดอกหอมก็ยังดูกรอบสีเขียวสวยสดดูน่ารับประทานเลยครับกุ้งก็กรอบเด้งๆเลยทำง่ายมากครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูกับข้าวที่ทำได้ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ